สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูปูเป้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูปูเป้มีการทดลองวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆทำนะคะ ชื่อว่า Colorful Rain in a Glass นะคะ ซึ่งเด็กๆนะคะ อาจจะใช้เวลาในการเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถให้ผู้ปกครองทำในวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะคะ ทุกคน
อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ มาดูนะคะอย่างแรกว่ามีอะไรบ้างนะคะ น้ำมันพืชนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ที่บ้านเด็กๆมีนะคะ อันดับที่สองนะคะ สีผสมอาหารนะคะ เด็กๆอาจเลือกสีที่ชอบนะคะ สองถึงสาม สีก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เด็กๆ สามนะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าใส่แก้วไว้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้แก้วนะคะ ในการทดลองสองแก้วนะคะ เด็กๆ อาจจะเป็นแก้วยาว แก้วสั้นก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นแก้วน้ำที่เป็นใสนะคะ ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ สี่นะคะ ก็จะเป็นหลอดดื่มน้ำนะคะ ห้า ตะเกียบหรือช้อนยาวนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทดลองนะคะ ว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเทน้ำมันพืชลงในแก้วครึ่งแก้วนะคะ เด็กๆจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆผสมสีผสมอาหารกับน้ำแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ สีที่เด็กๆชอบเลยนะคะ
เด็กๆคิดว่าถ้าเราหยดสีผสมอาหารลงในน้ำมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
จากนั้นนะคะให้ใช้หลอดนะคะ ในการหยดสีลงไปในแก้วที่ใส่น้ำมันนะคะ เด็กๆค่อยๆหยดนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ หยดลงนะคะ สองสีนะคะ หรือว่าสามสีก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะ หยดลงไปเลยเหมือนที่คุณครูทำเลยนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าสีนะคะ เกิดการลอยตัวแล้วก็จมลงใช่ไหมคะ เป็นหยดน้ำนะคะ ไม่ได้ผสมกับน้ำมันใช่ไหมคะ อ่า กลายเป็นก้อนวงกลมนะคะ หยดลงข้างล่างนะคะ อ่า สีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ อ่า เด็กๆจะเห็นว่าเมื่อเราหยดนะคะ จะกลายเป็นก้อนวงกลมแล้วก็ตกลงไปข้างล่างนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็หยดเยอะๆเลยนะคะ อ่า เด็กๆจะเห็นว่าสีนะคะ รวมตัวกันเป็นก้อนวงกลมนะคะ ตกลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่า นี่หยดทีละหยดเด็กๆจะเห็นเลยว่ามันตกแล้วก็นอนลงไปข้างล่างนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ให้เยอะๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่สอง นะคะ ให้เด็กๆคนนะคะ ใช้ตะเกียบหรือว่าใช้ช้อนก็ได้นะลูกนะ คนนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ให้เม็ดสีมันกระจายแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยก็ได้นะคะ ในการคน เด็กๆจะเห็นว่าเม็ดสีก็จะแตกกระจายนะคะ เป็นเล็กๆใช่ไหมคะ ต่อไปขั้นตอนที่สาม
เราจะเทนะคะ แก้วนี้นะคะ ลงไปในน้ำเปล่า แก้วที่มีน้ำเปล่าอยู่นะคะ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเราเทแก้วนี้ลงไปในขวด
นะคะ ที่มีน้ำเปล่าอยู่นะคะ น้ำเปล่าเราจะเทประมาณครึ่งแก้วนะคะ ครึ่งแก้วนะคะ เทลงไปเลยนะคะ แบบนี้ก็จะเกิดการแยกชั้นนะคะ ระหว่าง
น้ำกับน้ำมันนะคะ แยกแยกชั้นกันอย่างชัดเจนนะคะ จะสังเกตว่าเมื่อน้ำผสมกับน้ำมันนะคะ จะเกิดการแยกชั้น น้ำมันจะอยู่ข้างบนนะคะ ส่วนน้ำจะอยู่ข้างล่างนะคะ ที่น้ำมันลอยตัวอยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่าน้ำมันนะคะ มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะทำให้น้ำมันเนี่ยจึงลอยอยู่บนผิวน้ำนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูจะให้เด็กๆสังเกตผลการทดลองนะคะ ว่าเด็กๆผลการทดลองจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นในแก้วของเรานะคะ ไปสังเกตกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะในแก้วของเราไหนเล่าให้คุณครูปูเป้ฟังสิคะ อ่าเกิดเม็ดฝนใช่ไหมคะเม็ดฝนที่เป็นสีๆตกลงไปข้างล่างแก้วใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าเกิดจากอะไรคะ อ่าเกิดจากสีผสมอาหารใช่ไหมคะที่เราผสมไปกับน้ำมันใช่ไหมคะไปโดนน้ำเปล่าใช่ไหมคะมันก็จะค่อยๆละลายนะคะแล้วก็ตกลงมาเป็นเม็ดฝนอย่างที่เด็กๆเห็นนั่นเองนะคะ และเด็กๆคิดว่าน้ำกับน้ำมันเมื่อผสมกันแล้วจะเกิดการแยกชั้นกันหรือเปล่าคะและเมื่อคนสีสีมีการแตกกระจายหรือเปล่าคะ
จากนั้นนะคะเรามาสังเกตแบบที่มีหลายสีกันบ้างนะคะเด็กๆ เป็นไงคะเด็กๆผลการทดลองเด็กๆเกิดฝนแบบคุณครูปูเป้หรือเปล่าคะฝนของเด็กๆมีกี่สีเอ่ยนะคะจะเห็นได้ว่าเราสามารถทำฝนในแก้วได้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นสีต่างๆสวยงามทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนใช่ไหมคะอ่าหรือว่าเรียกว่าฝนเต้นระบำก็ได้นะลูกนะ
เมื่อเด็กๆดูผลการทดลองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายคลิปนะคะ ว่าเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูปูเป้ดูนะคะ ว่าเด็กๆเห็นอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมส่งมาเยอะๆนะคะ